ฮัลโหล test หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวัสดีครับผม BOSSpenwin Channel วันนี้ก็จะมารีวิว skin นะอ่า skin แล้วก็จะมีเพื่อนพวกผมที่ช่วยรีวิว skin พวก Survival ด้วยนะครับนี่ก็จะมีบ่าวมิกมีชิโน่มีคิวนะเออสวยก็มาเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะ อ่าตัวแรกก็ <coughs> จะเป็นเจสันนะเจสันนะนี่เจสันไม่มีอะไรเลยเลยกินปกติทุกอย่างเห็นปะเห็นไหมก็นะเป็นแค่ skin เฉยๆนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรโอเคไป skin ต่อไปอืม skin ต่อไปก็เป็นเจสันนะน่าจะเป็นบนหัวนี่น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะไม่มีอะไรนะเหมือนเดิมทุกอย่าง
So close.
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่เห็นไหมก็ถ้าถามว่าเท่ไหมก็ดูเกเรดีเออนะชอบนะโอเคไป skin ต่อไป skin ต่อไปก็เป็นฮอกกี้นี่เห็นเห็นไหมฮอกกี้เออไม่มีอะไรเหมือนกันครับก็นะก็เป็น skin เฉยๆไม่มีอะไรเลยนี่ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเลกินพีซก็เหมือนเดิมเห็นไหมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเค skin ต่อไปนะต่อมาก็เป็นคูคิดนะอ่าอันนี้คูคิดเหมือนเดิมทุกอย่างเห็นไหมก็คล้ายๆมาเฟียโอโซอยู่นะถ้าถ้าดูดีๆนะก็คล้ายคล้ายๆอยู่อ่ะแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวมันสว่างขนาดนี้โอเคไป skin ต่อไปกันเลยนะต่อไปนะก็เป็น skin คูคิดเหมือนเดิมนะเป็นสคูคิดอ่าสคูคิดนะชื่อ skin มันบอกอย่างนี้อ่ะนี่ก็คล้ายๆเด็กเนิร์ดนะเด็กเนิร์ดตามโรงเรียนเห็นว่าโอ้โหหนังสืออยู่บนหัวได้อ่าในปลาอะไรได้นะอืมไม่มีอะไรนะอ่าส่วนใหญ่ skin เอ่อ skin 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 เอ่อที่แบบราคาถูกๆก็จะเป็นแค่แต่งตัวเฉยๆนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะโอเค skin ต่อไปโอเค skin ต่อมาเป็นของจอห์นโดนะเห็นไหมจอห์นโดนี่เป็นแนวแบบรักบี้อ่ะยังไงอ่ะแต่เท่นะรีวิวคร่าวๆอ่าไม่ก็ skin ถูกนะไม่มีอะไรเลยยากเหมือนเดิมนะโอเค skin ต่อไป skin ต่อมาของจอห์นโดก็จะเป็นแนวไม้ๆหน่อยนะเห็นไหม ไม่มีอะไรนะ นี่ เออ ลืมไปนะ ตรงหนามมันก็จะเป็นแบบ เป็นนี่ เป็นไม้นะ เห็นไหม อ่า ส่วนกับดักก็ เหมือนเดิม อืม เหมือนเดิม ใช่ ตัวต่อไป เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวต่อไปนะคุณ พูดผิดนะ โอ้โห ไอ้ skin ต่อมา อ่า เป็นแนวปีศาจนะ เป็นแนวปีศาจนะ ไม่มีอะไรเลย แต่สวยนะ ผมชอบ ผมชอบ skin นี้ ผมใช้บ่อยแล้ว ชอบ ชอบ ชอบแนวทรงมัน มันคล้ายๆปีศาจนะ โอเค skin ต่อไป โอเค skin ต่อไปกาชาปูนนะ skin นี้มันมี เอ่อ มีมาตั้งแต่อัปเดตแรกแล้ว ก็แต่ที่ผมมารีวิวก็เพราะว่านะ มันมี voice line เปลี่ยนใหม่นะ อ่า นี่มาดู voice line ก่อน เสียงมันเบานะ ก็ นี่ มันก็จะเหมือนพูดอะไรสักอย่างนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แต่แค่เพิ่ม voice line แล้วก็เพลงเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ โคตรเท่เลยนี่ ฟังดูโคตรมันนะ ใครชอบเพลงมันๆต้องเล่นตัวนี้นะ ต้องเล่น skin นี้นะ ถือว่าเท่มากนะ โอเค skin ต่อไป โอเค เดี๋ยวมาดูการฆ่านะครับ ก็นะ โดนัทเหมือนเดิม ไม่มีอะไร แล้วก็มี voice line เพิ่ม โอเค skin ต่อไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skin ต่อมาของ หนึ่ง เอ็กซ์ นะ หนึ่ง เอ็กซ์ นี่ ดูดูดู X นี่ก็จะเป็นแบบแนวฟุตบอลหน่อยๆนะ จะเป็นแนวฟุตบอลนะ อ่า นี่ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นิดนึงนี่ เป็นแบบเอฟเฟกต์ Roblox นะ อ่า ไม่มีอะไรนะ โอเค skin ต่อไป skin ต่อมานะ นี่ หนึ่ง เอ็กซ์ นี่ skin แชมเปี้ยนนะ โอ้โห สีทอง ใครชอบสีทองนะ skin นี้เหมาะ แล้วก็เปลี่ยนธีมเพลงด้วยนะ มาเห็นไหม skill ดาบไม่เปลี่ยน อืม ไอ้เชี่ยนี่แม่งยิงกูหาอะไรวะไอ้นี่ อันนี้การฆ่า อืม เอาแบบเมื่อกี้นะ อ่าเลนเซลลูกน้อง ไม่มีอะไร นี่ เหมือนเดิม ไม่มีอะไร โอเค skin ต่อไป อ่ะ skin ต่อไป โอเค โอเค สติ skin ต่อมาก็จะเป็นใน หนึ่ง เอ็กซ์ เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็มีเปลี่ยน sound effect อะไรนิดหนึ่งด้วย อ่ะ มาฟังกัน นี่เป็นไง โคตรเท่ นะ นี่เท่เท่เท่ แล้วก็เปลี่ยน sound effect นี่นะเปลี่ยนสีดาบด้วยนะ อ่ามาดูกันนะอ่ะ ตอนฆ่า อืมเหมือนเดิมนะครับส่วน ถ้าถ้าเป็นลูกน้องนะ ลูกน้องก็ ลูกน้องก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะ นี่ เหมือนเดิมนะโอเค skin ฆาตกรหมดแล้วนะ เดี๋ยว นะก็ ไปต่อกันที่ Survivor กันเลยนะ อ่ามาส่วน Survivor เพื่อนๆผมก็จะเป็นคนรีวิวนะครับผมอ่าเนี่ย เริ่มจากชิโน่นะชิโน่ก็จะรีวิวตัว noob นั่นเองนะอ่ะมาดูกัน อ่า นี่ดูดู นี่ นี่ก็จะเป็น noob แบบ drip นะ drip drip แม่ง drip จัดนี่ดู อ่าตอนตอนดื่มก็ ไม่มีอะไรนะแล้วก็มีสัญลักษณ์นูบี้ ตัวอักษร นี่ นะก็จะเป็นถุงด้วย แบบตอนมันไม่ใช่ Ghost Burger แล้วมันเหมือนกินอะไรไม่รู้อะแม่งแม่งเสี้ยนยาแล้วแม่งเสี้ยนยาโอเคนะ โอเคต่อมาก็ skin noob นะดู ก็ไม่มีอะไรนะเหมือน skin อันที่แล้วเลยนะแต่ drip น้อยลงนะนี่หมวกแดง ฮ่านี่ตัวนะอ่านี่เห็นไหม นี่โอเคอ่าไม่มีอะไรนะโอเค skin ต่อไป อืม skin ต่อมานะ skin ต่อมา นี่ก็จะเป็น noob ใส่ tin pot นะอ่ะอืม อ่าใส่ใส่ชุดสูทนะผมก็ชอบแนวชุดสูทอยู่แล้วนะส่วนเวลากิน Ghost Burger ก็จะกลายเป็นแอปเปิลแทนนะโอเค อ่ะโอเค skin ต่อไป อ่ะ skin ต่อมานะ นี่พิซซ่าอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะเป็นอีเลียส skin เอเลี่ยนนะหลายคนที่ main อีเลียสก็น่าจะชอบ skin นี้นะอ่านี่นี่นี่อ่า อ่านี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอออะไรวะอ่านี่ก็นี่พิซซ่านะ เฮ้ยมึงหยุดดิไอ้สัตว์ อ่านี่นะก็อีเลียสก็มีเอ่อไอ้นี่เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบการสื่อสารแล้วนะก็ถ้าเรากดคลิกที่ตัวอีเลียสเนี่ยก็จะเป็นการขอพิซซ่านะนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วพอพวกเรากินปุ๊บ แล้วก็พวกเราก็จะพิมพ์โอเคเออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเออมันก็จะพิมพ์ขอบคุณให้นะ นี่เห็นไหมนี่พิซซ่า quick นี่มันก็จะมีระบบขอแบบอย่างเช่น Builderman ก็มีนะแบบขอ Dispenser ขอ Sentry ส่วน Elias ก็ขอพิซซ่าอ่านี่อันนี้ก็คือระบบใหม่นะอ่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะตอนกำลังหนีฆาตกรอยู่นะโอเคนะ skin ต่อไปอ่า skin ต่อไปนะนี่อืมก็ Elias เหมือนเดิมนะแต่ skin นี้ไม่น่ามีคนใช้ดูทรงนะเดี๋ยวอ่านี่เห็นไหมอันนี้คือเวลาโยนพิซซ่านะมันก็จะเป็นน้ำนะเป็นน้ำ <laughs> บางครั้งก็เป็นลูกบอลโอเคอ่า skin ต่อไปอ่า skin ต่อมานี่ skin ต่อมานะครับนี่นะเป็นไอโรนเลยไอโรนเนี่ยไอโรนเนี่ยนะก็ไม่มีอะไรนะ skin เหมือนเดิมแต่แค่แม่งไม่มีผมนะอ่ะเดี๋ยวดูร่างสองก่อนอ่ะมาดูร่างสองกันนะอ่ะร่างสองอุ้ย <laughs> เออลืมปิดไอ้นี่อ่ะนี่เห็นไหมอ่ะร่างสองนี่ร่างสองนะครับนี่ต่างกันแค่ skin ปกติก็คือเอ่อโลนนะไอ้เหี้ยโลนโอเค skin ต่อไปอืม skin ต่อมานะนี่ skin ต่อมานี่นี่เป็น Builderman ใส่สูทนะเห็นไหมอ่านี่สร้าง Sentry ก็เหมือนเดิมนะแค่ใส่สูทได้เลยนะสำหรับ skin นี้ผมผมชอบมากนะเพราะมันใส่สูทนะเอออ่าต่อมาเป็นเจเลสกายนะครับผมอ่าใครชอบแนวนินจาเนี่ยต้องต้องชอบแน่นี่เห็นไหมอ่านี่นี่อันนี้เอ่อไฟนินจาส่วนของชิโน่นะก็เป็นนินจา light นะ light นินจานี่เป็นดาบแดงๆเห็นไหมส่วนของชิโน่ก็เป็นดาบคาตานะสีเทาแบบโง่นะมาโอเคนะอ่ากินไก่ก็ไม่มีอะไรนะกินไก่ skin ต่อไปอ่านี่อันนี้ skin ต่อมานะครับผมนี่ของชิโน่ก็จะเป็นเอ่อ Awesome Ninja นะส่วนวิธีได้ skin นี้นะครับผมก็ต้องซื้อ skin นินจาให้ครบทั้งสาม skin นะก็จะได้ Awesome Ninja ก็เป็นของชิโน่ส่วนของผมก็นะก็คล้ายๆเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะ skin เมื่อกี้ที่แบบไม่มีอะไรนะโอเค skin ต่อไปครับอ่าอันนี้ skin เชสเลสตัวที่เหลือนะครับผมอ่านี่อันนี้นี่อันนี้คือเดอะไกนะได้จาก map เอ่อปัด เอฟ สองนะอ่านี่อันนี้ก็ Minecraft นะ นี่ อันนี้ของวากาบอลนะ มาจาก Combat Initiation ที่ผมเล่นอยู่นะ ไก่ไม่มีอะไรนะกินไก่ ส่วนของ อี คิว ก็จะเป็นอะไรวะ เป็นหอยเหรอ เป็นหอยใน Minecraft อ่าของชิโน่ไม่มีอะไรนะ โอเค skin ต่อไป skin ต่อมานะ ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งก็จะเป็นใส่สูทเหมือนกันนะ เป็นใส่สูทนะ ก็เหมือน เออเขาเรียกว่าไงก็เหมือน เออไอเออเขาเรียกว่าไง Builder Builder Man นะ โอเคนะ skin ต่อไปก็เป็น dummy นะนี่ dummy นะ ก็ไม่มีอะไรนะ ปล่อยโคลนนี่ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค skin ต่อไป ต่อมาก็จะเป็น skin Guest นะครับผม skin แรกก็เป็น Girl กับ Boy นะ Girl ก็คือ skin ของผมนั่นเองนะ แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเสียงมันเป็นผู้ชายอยู่นะ อ่านี่ อันนี้คือตอนบล็อกนะ ตอนบล็อก ส่วนตอนต่อย ตอนต่อยกับ parry ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะเพราะพวกผมลองมาแล้ว โอเค ตัวต่อไป เฮ้ย skin ต่อไปดิ โอเค skin ต่อไปนะ ก็เป็น เอ่อ Guest เอ่อ ใส่สูทนะ ก็เป็น agent skin agent เหมือน Builderman แล้วก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ อ่านี่ ส่วนของผมก็จะเป็นไคเกส อ่า นี่ไคเกส เอ่อ มาจากเกมที่มีชื่อว่า Pilgrim นะครับ เป็นบอสตัวตัวหนึ่งนะ ที่ชื่อว่าไข่ไก่นะ พอมาอยู่ในเกมนี้ก็มีชื่อว่าไคเกสนั่นเองนะ ซึ่งผมเคยเล่นเกมนั้นมาก่อนนะ แล้วเป็นแฟนเกมด้วยนะ อ่า นี่ ตอนกดบล็อก ตอนกดบล็อกก็จะเป็นแบบตั้งท่าอะไรเงี้ย เนี่ย ตั้งท่า คือมันเป็นตั้งท่าหลบนะ อ่า ชาร์จ อ่า ต่อไปชาร์จ นี่ชาร์จ อือหือ คือไม่ได้พุ่งปกติแล้วแม่ง แม่งเอาหัวโขกนี่เห็นไหมหัวโขก อ่ะหัวโขก โอเค ไคไคเกสเนี่ย มีเขาเรียกว่าแอนิเมชันนะ แล้วก็ต่อยธรรมดาด้วยนะครับ เป็นแอนิเมชันใหม่นะ โอเคไปดู โอเค เดี๋ยวไปดูตอน parry กับ เอ่อ กับต่อยกันเลย อ่ะ ดูนะ อ่ะ อืม อันนี้คือ parry นะ นี่ parry ก็จะเป็นการเสยนะ เป็นการเสยแบบขึ้นไปนะ อ่า โอเค เดี๋ยวรอ skill อ่า ต่อไปก็จะเป็นต่อยธรรมดานะ ไม่ใช่ parry นะจึบอ่า อ่า ต่อยธรรมดา ต่อยธรรมดามันไม่ได้เป็นต่อยนะครับ ก็จะเป็นถีบแทน อ่า นี่เห็นไหมถีบ แม่ง dropkick ไอ้เหี้ย twenty dropkick นะ โอเค ไปกินต่อไปนะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นบ๊อบบี้นะครับผม นี่บ๊อบบี้ นี่เป็นบ๊อบบี้ นี่บ๊อบบี้เห็นไหมนี่ ก็จะเป็นตำรวจนะ นี่ ก็มาจาก Combat Initiation นะ นี่ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูบล็อกกัน parry อ่ะ บอกเขาก่อน อ่า นี่ นี่ parry อ่า นี่เห็นไหม เห็นไหม parry นะ โอเค คือเออ ก็จะเปลี่ยนเสียงตอนพุ่งด้วยนะ อ่า เดี๋ยวไปดูต่อยกันเลย อ่า ต่อย นี่ อ่า ตอนต่อยก็ นะ ก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่ sound effect ที่เปลี่ยนเสียงนะ โอเค skin ต่อไป โอเคครับทุกคน ผมจะบอก <laughs> คือมิกเขาไม่มีเงินในการช่วยรีวิวแล้ว ก็ เราก็เลยมาเป็น เอ่อ ปิงอยู่ตรงนี้นะครับนะ ส่วน คลิปหน้าบ่าวมิกช่วยได้แน่นอนนะ ส่วนคลิปหน้าผมจะรีวิวตัวโนรินะฆาตกร Survivor นะตัวใหม่นั่นเองนะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปดู skin ต่อไปนะ อ่านี่ อันนี้คือ skin Chase นี่ skin Chase เห็นไหม ปืน <laughs> ปืนก็เหมือนเดิมนะ อ่า นี่ เห็นป่ะ อ่า ตอนโยนเหรียญก็เหมือนเดิมนะ ส่วน skin คนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย อี คิว เนี่ย ก็มาจากเกมที่ชื่อว่า Pain of Sight นะ เป็น Agent นะ Agent กูว่าแม่งไม่ต่างจากเดิมเลยไอสัตว์ โอเค โอเคนะ โอเค อ่า เอ่อ ทั้งหมดนี้ก็เป็น skin คร่าวๆของในอัปเดตนี้นะครับนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะ ส่วนคลิปหน้า ก็จะลงเกี่ยวกับ เอ่อ ฆาตกรโนรินะ แล้วก็ Survivor ใหม่นะ ส่วนคลิปนี้ที่ลงช้าเพราะว่า เอ่อ เมื่อวานผมมีธุระนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ โอเค นะ นี่ก็คืออัปเดตคร่าวๆนะ โอเค เจอกันครับทุกคน นะ แล้วคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม BOSSpenwin Channel นั่นมันกูเตะอยู่ป่ะ
<laughs> ชักว่าวกูชักว่าว
โอ้ย
อูนูวิน
นี่นี่เราเตะนายอยู่อะนาย
เหลือ
บาเว
โอ้ yes yes there oh yes
ผู้ชมในเดือน